สวัสดีครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมว่า นมอัดเม็ดของไทยนั้น มีความสำคัญอย่างไร มีประวัติความเป็นมาอย่างไร และใครเป็นคนเอาเข้ามา เราไปชมกันเลยครับ
ในการเสด็จเยือนยุโรปของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ประเทศเดนมาร์ก ทรงสนพระราชหฤทัยในเรื่องของโคนม ทรงศึกษาความเป็นไปได้ในการดำเนินกิจการในประเทศไทย เพื่อให้คนไทยมีนมที่มีคุณภาพทางอาหารสูง เป็นประโยชน์ต่อร่างกายไว้บริโภคได้เอง ในวันที่ สิบหก มกราคม ปีพระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ฟาร์มแห่งแรกจึงถือกำเนิดขึ้นในประเทศไทย ในชื่อฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก โดยสมเด็จพระเจ้าเฟรเดริกที่ เก้า แห่งเดนมาร์ก รัฐบาลและองค์กรการเกษตรกรรมของประเทศเดนมาร์ก น้อมเกล้าถวายโครงการส่งเสริมเลี้ยงโคนมในประเทศไทย ขึ้นที่อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี และได้พัฒนาขึ้นอีกขั้น เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ก่อตั้งโรงโคนมสวนจิตรลดา เพื่อศึกษาวิจัยการแปรรูปผลิตภัณฑ์ นม นับตั้งแต่นั้นมา เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม จึงมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่จะเรียกอาชีพของตนว่าอาชีพพระราชทาน ผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่ประชาชนนิยมบริโภคอีกมากมาย เช่น นมพาสเจอร์ไลซ์ นม ยู เอช ที นมผง นมเปรี้ยว หรือโยเกิร์ต เนยแข็ง หรือชีส ในประเทศไทยมีผลิตภัณฑ์นมที่ได้รับการแปรรูป แล้วสามารถทำยอดขาย และเป็นที่นิยมในประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย นั่นก็คือ นมอัดเม็ดสวนดุสิต จนทำให้ประเทศไทยมีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่านมผงอัดเม็ดเกิดขึ้นหลายแบรนด์ อย่างเช่น นมผงอัดเม็ดแดรี่วัน นมน้ำเหลือง นมอัดเม็ดสวนดุสิต นมอัดเม็ดสวนดุสิต เป็นสินค้าจากโครงการสวนพระองค์ สวนจิตรลดา ซึ่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบสอง จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเกษตรกรโคนมในประเทศไทย นมปรุงแต่งอัดเม็ดตาหนองโพ เป็นผลิตภัณฑ์ในพระบรมราชนูปถัมภ์ผลิตโดยบริษัทสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัด เป็นสหกรณ์ของเกษตรกรที่ตั้งขึ้นมากกว่า สามสิบ ปี โดยประชาชน ในปัจจุบันผลิตภัณฑ์นมปรุงแต่งอัดเม็ดตาหนองโพ มีทั้งหมด สอง รสชาติด้วยกัน ได้แก่ รสหวาน และรสช็อกโกแลต นมอัดเม็ด Dairy One เป็นนมอัดเม็ดที่เอกชนผลิต นำมาขายโดยที่กระทรวงสาธารณสุข กำหนดให้สัดส่วนมีน้ำตาลน้อย ไม่หวานมาก นมอัดเม็ดเลียนแบบโดยชาวจีนนั้นกลับใช้ชื่อบนฉลากเป็นภาษาไทยว่า นมน้ำเหลือง พร้อมเขียนกำกับว่ารสชาติที่สดใหม่และดี ขณะที่ใต้โลโก้ระบุข้อความว่า คอลเลกชันของนมสด ซึ่งจากที่สังเกตมาในแต่ละแบรนด์แล้วจะมีจุดแข็งคล้ายๆกันในเรื่องของคุณภาพที่ดีต่อสุขภาพของผู้บริโภค การตีตลาดต่างประเทศ แต่ที่แบรนด์จิตรลดาต่างจากแบรนด์อื่นก็คือ การที่ทำให้เกษตรกรมีอาชีพ และไม่หวังกำไรทางเศรษฐกิจ จึงทำให้เป็นแนวทางให้บริษัทสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัด ให้เป็นสหกรณ์ที่ช่วยเหลือเกษตรกรมากกว่า สามสิบ ปีอีกด้วย โครงการหลวงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เป็นเศรษฐกิจทางเลือกแบบหนึ่ง มีส่วนสำคัญยิ่งกับวิถีชีวิตดั้งเดิมของผู้คน แบบอย่างเศรษฐกิจพอเพียง จากโรงนมผงสวนดุสิต สู่โรงนมอัดเม็ดสวนดุสิต ทำให้เรียนรู้ว่าลองสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้ว ทำให้งอกเงยได้ ก็ต่อเมื่อมีการต่อยอดความรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการสร้างคุณค่าเพิ่มขึ้น สามารถนำข้อมูลมาประยุกต์ใช้ เพื่อนำไปปฏิบัติโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง คือยืนอยู่บนความพอประมาณตน รู้ว่าตน มีกำลังมากน้อยแค่ไหน มีเหตุผลที่จะแก้ปัญหา และต่อสู้กับอุปสรรค หาวิธีใหม่เพื่อสร้างโอกาสที่ดีกว่า และสุดท้ายคือนำปัญหาและความล้มเหลวในอดีตมาเป็นภูมิคุ้มกัน ไม่ให้เราก้าวพลาดต่อในอีกครั้งต่อไป เราสามารถขจัดเรื่องความยากจนของเกษตรกรได้ เนื่องจากเกษตรกรพบปัญหานมโคล้นตลาด ไม่ได้มีรายได้ เลยนำไปสู่ความยากจน ความหิวโหยของประชาชน ในหลวงท่านจึงทรงเล็งเห็นความสำคัญนี้ จึงได้มีโครงการหลวงส่วนพระองค์ขึ้นมา เพื่อช่วยประชาชน และยังมีคุณค่าต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ที่นมอัดเม็ดสวนดุสิตได้รับ และได้รับกระแสตอบรับอย่างดี มีการขายส่งออก และจำกัดจำนวนการซื้อ เพราะผู้บริโภคมีความต้องการซื้อมากในแต่ละวัน บทเรียนที่พ่อทรงทำให้เห็นเป็นแบบอย่างทำให้เราเห็นว่าทำไมผลิตภัณฑ์ของพระองค์ท่าน ซึ่งได้รับการตอบรับมากมาย นับว่าโชคดีเหลือเกินที่เรามีโอกาสได้กินนมอัดเม็ดที่เปี่ยมคุณภาพ อีกทั้งยังได้รับแนวคิดดีๆจากพระองค์ท่าน อันนำไปสู่หัวใจ และการผลิตและวิธีการกระจายผลผลิตของตนที่ดี และมีคุณภาพ อีกทั้งมีประโยชน์ต่อสุขภาพในราคาที่เหมาะสม